สบายดีพี่น้องเอฟซีแพงเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสมองสบอนเด้อ สบายดีวันวันพฤหัสพี่น้องเอ้ยเนาะ วันพฤหัสบดีมื้อนี้ก็ดี เนาะ สาวไร่เพิ่นก็อยู่พื้นอยู่ไพ่มาได้ หกคืนเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อคืนที่เจ็ดเนาะหกคืนผ่านไป หกคืนกับเจ็ดวันว่าซั่นซะ กำลังสิอาบน้ำให้ลูกชายละบาลอนนี่อะไรเนี่ยตอนนี้ก็ดีเนาะ กำลังยกแขนบีบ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 อยู่ให้น้องลัดดาวัลอาบน้ำให้น้องในลัดดาวัลเอ้ย อาบน้ำให้น้องดูนี่พอสิเบิ่งนี่ พอสิคุ้มนี่พอสิคุ้มนี่นี่นะแบบว่าบ่ให้ เสียงเพลงเขาจะเปิดเพลงดังเด้เนาะเซมร้อยพอเด้ ฮะ
อืมบ่ได้ซื้อ ถ้าซื้อมาบ่ได้เนาะ
อ้าว
สบายดีป่าลุง
สบายดีป้าลุงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงๆ อ่าสบายดีป้าลุงอ่ะฮะ
สบายดีป่าลุง
เฮ้ยเดี๋ยวเอื้อยสิมาอาบน้ำให้น้องชายมื้อนี้กับแม่ไล เอาเบิ่งดูจะตีกันเด้อเจ้าแม่กับลูก เด้อ อย่าตีกันได้เฮ้ย ถ่ายไกลๆหน่อยจังน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฮะมาได้ไหมเอ้ยลงมาได้ไหม
เอาเลย
มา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 อ่าแม่กับลูกสิอาบน้ำให้น้องบัดนี้ เอาเบิ่งเด้อเฮ้ยเจ้าเจ้าเบิ่งน้ำแหละ เจ้าเบิ่งดูน้ำน่ะ
เงียบมาเงียบมาเลย
เอาหยัง
เอาซ้ำยัง
กระซ้ำ กระซ้ำกระซ้ำเอาฮัดฮัดไว้ฝึกไว้สิได้เป็น ฝึกแล้วก็จำเด้อบัดนี้เด้อเวลา พ่อใส่กับแม่ใส่ว่า อาบน้ำให้น้องลัดดาวัลเอ้ยว่าสิอืม
ใจร้อนอารมณ์พอ
ตกใจตกใจ ห้อยห้อยห้อยคือไห้มื้อนี้ คือไห้มื้อนี้ คือไห้มื้อนี้คือไห้เสียงดังแท้มื้อนี้บักเทิกน้อยนี่ฮึ บักเทิกน้อยพ่อคือไห้เสียงดังแท้มื้อนี้
เห็นได้มือปุ๊บแล้วหันเชเด้อ
เฮ้ย อืม
มาไว้
ว่าไห้เสียงดังแท้มื้อนี้
ใช่เอื้อยมันหาพึ่งพออ้อมนะฮะ
อืมฮึ อืมฮึฮึ ไห้เสียงดังแท้เนาะ เอาเอา
เย็นเลยฮะ
เอาให้เสียงดังแท้เนาะ เงินข่อยคือเรือแปดพันวะ เงินไปใช้เบิดเนาะคือเรือแปดพัน
มันยังลอยอันนี้
ให้เสียงดังแท้บักเถิกน้อยพอ เถิกน้อยมาให้เสียงดังแต่บัดนี้อาบน้ำเลย ครับแม่ได้นี่นางโน้พอแต่วันพูดตัวเสียงเพลงบุดมาเลยโอ้ยดังมายงๆโอ้ยขาดก็ดี เสียงเพลงก็ดี
เอาอันเก่า
ดังมาเป็นยงๆเนาะ พอจะไปอาบน้ำให้ลูกชายอาบบ่ได้ครับอันนี้ดังมายงๆเลยเสียงเพลงก็ดี แฮวแอวอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าววายวายว่าซั่น วายว่าซั่น อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว บ่จัก บ่จักลายเอื้อยก็ดี
เดี๋ยวอ้าวคืนนี้ก็ยังอยู่กันฮะเด้ก็ยังบ่หาย
เพราะเอื้อย มาเอื้อยก็บ่จักลายเลย
เอื้อยอยู่คืนนี้ก็นอน
สิสิสิตุ้มมานอกในใดดีมาเอื้อยก็ดีว่าซั่นเนาะอืม เจอ เจอแม่แม่ไล่ขึ้นเสียงกันจังน้อยก็เฮ็ดหยังบ่ถึกน่ะ เฮ็ดบ่ถึกน่ะเนาะ โอ้ย คักอีหลีบาดนี่แล้วแหละ แล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะเนาะ เฮาก็จนจะใส่สูงขาสั้นพุ่นแหละความฮ้อนมันได้ส่ำใดนะอากาศฮ้อนนี่ เตรียมโตโลดเจ้าก็ได้บาดนี้ แต่ก็อดเอาอดเอาอีกอย่างน้อยก็ได้ออกแหละอีกสองมื้อ
อยากเลยลูก
สองมื้อสามมื้อเนาะฮะอยากกินอีกไร อยากกินอีกไรซะบ่
อยากกินนม
อยากกินนมอีกไรบ่โอ้ยมาหน่อยอยากกินนมอีกไรอืมบักเทิกหน่อยเทิกหน่อยกินนมอีกแล้ว หากินนมใดนี่ กินอะไรก็เหี่ยวก็ขี้อยากกินนมอีกละเพิ่นฮะ
นะ
มาเฮือนมาเฮือนมาเฮือนอืม มาเฮือนสิเอากินนมต่อบ่บาดนี้นะ น้ำนมมันก็มาแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยจนย่อยสะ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 พุ่นเลยเนาะกินน้ำก็บ่ทัน ลูกชายก็ดียังมีเครื่องปั๊มนมปั๊มไปใส่ตู้เย็นไว้อยู่ว่าซั่นเนาะ มันจะง่ายไปแล้วก็มาใส่ขวดนมให้ดูดโลดมันจังสบายพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเราบ่มีเครื่องปั๊มนมแล้วก็บ่มี บ่จักวิธีเก็บนมหั้นนะเนาะใส่หยังเก็บใส่ถุงยางบ่
โว้ย ใส่มันมีถุงมัน
ฮะ เขามีถุงของมันอยู่แล้วบ่เออ
ใส่ส่งฟิต
มันก็สิมีสูตรของมันเนาะบ้านเฮามันก็สิ ล่าช้าในจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะความพัฒนาความเจริญก็ยังบ่ทันอันนั้นว่าซั่นซะ
อะไรหรือ
ยังบ่ทันได้มีเนาะคือทางพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมีเพียบพร้อมมีทุกอย่างนั่นแหละมีครบเบิดว่าซั่นซะ เฮ้อ กินนมแล้วบักเถิก เถิกน้อยกินนมล่ะ อืม กินนมแล้วลูกชาย ลูกชายละพอรอนกินนมอีกแล้ว
กินเลยกันเหนียวกินเลยกันเหนียว
อืมกินแล้วก็เหนียวกินแล้วเหนียวเป็นไดเนาะเพิ่นอึน่ะเพิ่นขี้น่ะเป็นไดเบาลงแน่แล้วบ่
ไปแน่
มื้อนี้จักเทื่อแล้วมื้อนี้ ฮะ
ตามเถื่อ
สามเทื่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่เช้ามาเนาะหาเที่ยง สามเทื่อแล้วเบาแน่แล้วนะมันสิเบิดแล้วขี้มันก็ได้ <laughs> มันขี้ติดก้นในเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มัน มันไม่ให้ขี่เลยจ้ะ
อืมมันถ่ายในเดียวหนึ่ง
เขาไม่ได้กิน
อืม
บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ให้กินเขา
โอ้ยยังพี่น้องเอ้ยยังยังบ่ทันว่าพื้นข้าวดอก
บ่แล้วหมอหมอกันหกเดือน
ทานให้กินข้าวกินน้ำ อืม
ขาสิฮอด
หกเดือน
หกเดือนจะให้กิน
ก็ตามนั่นแหละ
กินแต่นม
ถ้าเว้านะตามหลักที่จริงเขาก็บ่ทันยังให้กินดอกนมกล่องนะเนาะ นมชงทำพันอยากให้ชงดอกคัน แบบว่าลูกมันอยู่หั้นนะ คันบ่ชงบัดบ่อยู่บ่ได้กินนมชงบัดบ่อยู่ว่าซั่นซะนมกล่องนมผงน่ะเนาะ
อยากกินใส่กัน
กินสลับกันพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่ว่าซั่นซะ เนาะ
กลางคืนน่ะถ้าบ่ได้กินแล้วก็บ่นอน
เออ แต่ว่าอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วตัวนี้น้ำยาสมุนไพรนะเอาตามที่แม่เพิ่นว่าละกลางคืนคันบ่กินบัดบ่นอนว่าซั่น กินแต่นมแม่แล้วบ่ยังซาวหาอยู่นมอันน่ะ
บ่แล้ว
เออนมกล่องนมชงน่ะยังซาวหา
ดิ้น
เหมือนมือซาวได้ปากข้อยนี่ บิดอยู่ข้างนั้นข้างนี้แบบว่าหาหั้นนะพี่น้องเอ้ยงมหาเพราะว่า
งมหา ปากงมหา
เด็กน้อยยังบ่เห็นหุ่งเด้มันบ่ได้หุ่งมันอ้าปากซื่อๆอืม
อ่าปากคือแบบสิเก็บเอานก <laughs> ลูกนก
เนาะ <laughs> คือลูกนกนี่มันสิกินน้ำแม่น้ำพ่อมันน่ะเนาะอ้าปากลัดไว้ก่อนน่ะนะ
อืมนี่ก็ปาก
อ้าปากรอไว้หั่นล่ะประมาณนั้น
หันหน้าหันหลังหัน
คือกันนั่นนี่ก็ดีเนาะ ขอบคุญขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจพี่น้องเอ้ย เนาะสิเว้าหลายแหน่จักหน่อยเว้าเว้าต่อกันแหน่จักหน่อยเพราะว่าก็เปิดเพลงเสียงดังพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่เพลงไทยทั้งนั้นเลยเพิ่นเปิดเพลงตลาดเฮือนแม่ใหญ่นั่นแหละก็เนาะ พ่อเฒ่าอันน่ะลูกชายเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้อยู่เทพื้นเทคานอยู่เตรียมสิก่อตารางอะไรแม่ใหญ่ก็ดี ว่าแล้วสิได้เฮือนสองชั้นอะไรแม่ใหญ่ก็ดีเนาะเออเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนสองชั้นสิมีห้องนอนนำอีกบ่อยู่ลุ่มน่ะ อืมสิเฮ็ดห้องนอนนำอีกว่าซั่นบัดนี้
ห้องนอนก็มี
สามสามห้องนะต่อไปน่ะสิขายเครื่องบ่จังเนาะ คักได้ก็แม่นขายเครื่องอะต่อไปสามห้องนะ
โอ้โหดอก
ขายของน่ะเนาะ
อนาคต
เป็นได้ไรอยู่อ่าห้าคืนหกคืนที่ผ่านมา
ใช่ไหม
กินน้ำร้อนเบิดจักหม้ออะไรนับได้อยู่บ่
โอ้ไป
สรุปกินมื้อจักหม้อน้ำร้อนนี่ได้มื้อจักหม้อนี่
สี่
มื้อละสี่หม้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยสาไลนี่กินมื้อละสี่หม้อนี่
สี่หมอก็ยัง
อืมสี่หม้อ
เบิ่งหมอ
อาบน้ำมื้อละสามเทื่อเนาะ มื้อละสามเทื่อและอาบน้ำร้อนมื้อละสามหม้อนั่น
ใหม่ๆนะสี่เถื่อ
เนาะ แต่ใหม่สี่เทื่อ น้ำร้อนมื้อละสี่ โอเคพี่น้องเอ้ยก็ซ้ำนะก็ถือว่าอ่าดีดีสมควรแหละเนาะ ดีสมมาพาควรว่าซั่นซะ
แต่จะให้กินแต่น้ำน้ำเปล่าคือ
ลัดวันเห็นอยู่มันเผานะ เฮ้ย ลัดวันเอ้ย เห็นอยู่มันเผาพอซื้อมาน่ะ กินได้ไหม ผมไปนั่งอยู่แจนำแม่ใหญ่เลยนางอันนั้นก็ดี ลูกสาวนะก็ดีเออ มื้อนี้มาแต่เช้าแน่นะเฮานะเพราะว่า บ่มีหมู่อยู่เด้ก็เลยมาแต่เช้า เกลือเป็ดเกลือไก่ค้างไว้แล้วก็ ปล่อยไก่นะปล่อยเอาเบิดเหลือแต่เป็ด พอให้มันออกมาไข่เด้มันมาไข่มาฟักไข่มัน
อืม
เมื่อวานนี่มันออกบ่ได้
ไม่ได้
ไก่สองสามโตว ไก่แม่ขาวตัวนั้นก็ออกมาบ่ได้ แล้วบ่ได้ไข่ซ้ำเฮาก็ได้ห้าหน่วยไข่นะฮะ
มันบอกใครในกล่องสิจ๊ะ
บ่ก็เห็นหั่งมันมันมาไข่อยู่พี่อยู่กล่องนั้น บ่อนน้ำมันเครื่องเท่านี้แหละห้าหน่วย สงสัยมื้อวานบ่ได้ออกไปไข่ บัดไข่อยู่ในคอกนะห้างหนึ่ง
เดี๋ยววัน
สหกสเจ็ดหน่วยห้างหนึ่งนะ
จะบอกเรื่องไปค่ะ
พิลึก อีกห้างหนึ่งสิบปลายหน่วย ห้างหนึ่งซ้อนกันเจ้าว่าซ้อนสามตัวผู้จัก สาวปลายหน่วย
สอนกันเบิดเลย
อืม พิลึก
สาปลายบางทีไข่นั่นนะ
สาวปลายหน่วยห้างนั้นนะพิลึกอีหลีจังว่า บัดเปิดผักไข่เด้จักสิแนวใดจังว่า ตัวหนึ่งบัดจากผักตัวหนึ่งบัดจากไข่อีกแล้วเป็ดไก่เฮาก็ดีพี่น้องเอ้ย
พยายามมัน
บากหามเอ้ย บากหาม
อืม
บากเถิก เถิกหน่อย หามเอ้ยปลุกดูหาไรปลุกดู ฮะ ฮะ หามเอ้ย ฮะ หัวยำๆอยู่ไหนนี่พี่น้องเอ้ยตื่นได้ไหม
ลุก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  กลางคืน
กินแล้วบัดสินอนบ่เดี๋ยวนี้นะ หมอนี่เฮ้ย เอ้าอ้าวพูดยังเงินเพิ่นยังว่าเพิ่นดูดนมอยู่นะยังกิน ยังคืนน้ำนมในปากพี่น้องเอ้ยตื่น ตื่นแม่บังคับแหละ เอาแหละตื่น
เจ้าซื้อดิ
ตื่น ตื่นบังคับหน่อยตื่น เสียวสื่อนี้สาวไลว่าเอาสื่อบังคับแหละอันนี้บ่ว่าซั่น
ลุกลุกลุก ลุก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 
เออ
ลุกลุกลุก
เอาสื่อนี่บ่ ว่าตลกอยู่แหล้วเนาะพอดีมันหายแล้วมันใหญ่มากพอได้ตั้งชื่อให้ไว้นะ ว่า หึ
อึดซื้อบ่
นะบ่ เอาบ่ชื่อนี่นะ ฮะ บ่ฮัมอ
อึดืซื้อแล้ว
ม ไอ เอฟ ซี เด้ป้าลุงเพิ่นตั้งชื่อให้อยู่ท้าวธันวาว่าซั่นน้องธันวาธันวา
ธันวาแล้วมีคนตะมีสื่อแล้วในบ้านไทยมีผู้หนึ่ง
ฮะ ไผ ผู้ใด ยังอะนะเออหาวนอนเฉยติ วะทั้งหาวทั้งหัวติตื่นได้ไหมบังคับ มาเบ่ตื่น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 ชื่อธันวาน่ะมีคนซื้อแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเกิดเดือนเดียวกันกับหมอนี่แหละมันชื่อมันซ้ำกันเลย
เดี๋ยวทำซ้ำ
บ่ บ่ให้มันซ้ำกันไปนะพี่น้องเอ้ยชื่อเนาะมันซ้ำกันโพดอันนั้นก็ธันวาอันนี้ก็สิธันวา
เดี๋ยว คือ คือเฮาเนี่ยก็ซ้ำกันหลาย
เนาะ อืมโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจบคลิปไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณเขาเบิ่งมาชมเบิ่งดูอาบน้ำให้แล้วก็กินนมแล้วนอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำยังบ่อยากอาบน้ำยังบ่อยากมือนอนตา
คักลูกชายนะอืม อืมอาบน้ำยังไม่ได้
รับสื่อ
โอเคพี่น้องเอ้ย
ตาบอ
เนาะไปแล้วเด้อสำบายดีสำบายดี
สุนี่แห้งนอน